อย่าเพิ่งอยู่เฉยๆหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพี่พี่
ค่ะ ให้อภัยแล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อุ่นแม่กับอุนยายเนี่ยจะมาเปิดครัวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พี่
ค่ะ วันนี้นะคะ อุ่นแม่กับอุนยายเนี่ยจะมาเปิดครัวค่ะทำเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองทำตามกันค่ะ เมนูของเราวันนี้ชื่อเมนูอะไรนะคะ ท่องมาตั้งนานกุ้งอบเนย
งงกหน่อยค่ะ
ขออีกทีชัดๆกุ้งอบเนยค่ะ
ก็หกหน่อยค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
ตู้เย็น LG InstaView Door in Door กับดีไซน์ใหม่ที่สวยงามถูกใจอุ้มและอุนยายสุดๆเลยค่ะ เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีและฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้จริง ที่ช่วยให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ตรงนี้
อ่ะกุ้งสองแถวอ่ะ ตรงนี้อ่ะ เรียงแบบนี้แล้วนะอ่ะ เรียงให้ครบแล้ว
นี่ อันหนึ่ง
ตรงนี้ด้วย โอเค ตรงไหนตรงนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาทำเนยกันนะคะ โดยแค่ใช้นี่เลยเนย วันนี้เรามีผักชีนะ ผักชีไทยไม่มีผักชีฝรั่งนะ ใช้ผักชีไทยก็ได้นะคะ ผสมกับเนยนะ แค่นี้เองนะแล้วก็ไปอบกันไป
เราต้องจับค่ะ
ใส่เข้าไป5ก้อนเลย ใส่ไปเลย นั่นแหละพอแล้วโอเคแล้วก็ใส่ผักชีลงไป นี่ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็คนให้เนยละลายเลย เสร็จแล้วไปค่ะ ได้เหรอได้เหรอ ได้เหรอไปกิน
ไม่เอา
ไปแล้วนะ
สามารถกดน้ำดื่มเย็นชื่นใจได้ที่ตู้เลยอีกด้วยนะคะ แถมมาพร้อมกับระบบทำน้ำแข็ง Space Plus ซึ่งถูกใจคุณยายมากเลยค่ะ เพราะว่าสามารถกดน้ำแข็งจากตู้เย็นได้เลยค่ะ ทั้งแบบก้อนแล้วก็แบบบดนะคะทำให้ enjoy กับเครื่องดื่มต่างๆ ได้อย่างชื่นใจค่ะ เทคโนโลยีเพิ่มกระจกแบบพิเศษบนบานประตูที่เราเพียงแค่เคาะ 2 ครั้งนะคะ ก็จะสามารถมองเห็นด้านในตู้เย็นได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูนะคะ อันนี้คือดีงามมากเลยค่ะ จะหยิบของในตู้เย็นนะคะ ก็หยิบได้สะดวกสุดๆค่ะ นอกจากจะช่วยรักษาความเย็นภายในและรักษาความสดของอาหารภายในตู้อย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะ ยังช่วยประหยัดไฟลดการสูญเสียลมเย็นได้มากถึง 41%เลยค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
และ
ก็คือ Hygiene Face Plus ค่ะ ระบบกรองอากาศที่ดีงามมากๆนะคะ
เทคโนโลยี Fresh Balance นะคะ อันนี้ถูกใจอุ่นแม่มากๆค่ะ เพราะว่าช่วยรักษาความชุ่มชื้นในช่องผักและผลไม้นะคะ โดยการปรับระดับความชื้นที่เหมาะสมได้ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Moist Balance Clipper กักเก็บความชื้นในผักและผลไม้ด้วยแผ่นรักษาระดับความชุ่มชื้น ที่ช่วยคงคุณค่าความสดได้อย่างยาวนาน
อีกฟีเจอร์ที่อุ้มประทับใจนะคะ ตั้งแต่เริ่มใช้ตู้เย็น LG InstaView นะคะ เครื่องนี้เนี่ยเย็นเร็วมากค่ะ แถมเย็นสม่ำเสมอตลอดเวลานะคะ แบบรู้สึกได้ทุกครั้งที่เปิดตู้เย็นเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขามีระบบ Multi Air Flow นี่เองค่ะ ของจะเยอะแยะเต็มตู้เย็นยังไงนะคะ ก็ยังเย็นฉ่ำอยู่เลยค่ะ
ต้มเสร็จแล้วค่ะ
นี่เลย
แม่เปิด
อ่ะป๊าเปิดให้ดู ว้าว ดูสิ น่ากินไหม
กินอ่ะแล้วเล็บมันออกมาได้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจตู้เย็น LG InstaView Door in Door เครื่องนี้นะคะ ที่เพียบพร้อมไปด้วยนวัตกรรมแบบ cool ๆที่ถูกใจอุ้มแล้วก็อุนยายแบบสุดๆ แบบนี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์นะคะ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยอุ้มก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย